สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันใหม่กับ Team Tango ผมไอ้บ้าปืน เวลาไอ้บ้าปืนมาหมายความว่าเราต้องมา react กับ Gun Fail กันอีกแล้วนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาเรามา react กับอันแรกกันเลยนะครับ ปืนเป็นอะไรกันเนี่ย ทีมงาน Team Tango นะครับ ได้เลือกคลิปมาโดยที่ไอ้บ้าปืนยังไม่ได้ดูนะครับ ก็เลยมา react สดๆให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูอันแรกกันเลยครับ อย่าบอกนะ
That's not how any of this works.
คือแบบไม่รู้จะอธิบายยังไงดีนะครับ โดยที่ไม่ว่าเขาเขาใช้ปืนปลอดภัยดีนะถือว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรผิดแต่การจับปืนของเขาเป็นคลิปที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เขาไม่เข้าใจเหรอว่าปืนเขาเป็นกึ่งอัตโนมัติ หรือว่าตอนที่เขายิงแห้งใช่ไหมเขาซ้อมยิงปั้ง ก็ต้อง reset ไกเพราะถ้าเกิดปืนที่ไม่มีกระสุนออกไปปืนกึ่งอัตโนมัติแบบนี้แบบกล็อกแบบอะไรก็ได้นะครับ เวลาเราเหนี่ยวไกไปแล้ว มันจะไม่สามารถเหนี่ยวได้อีกจนกว่าเราขึ้นลำ เขาก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราเหนี่ยวในของจริงก็ต้อง rack slide แบบนี้ด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่เข้าใจอ่ะ คือเขาใช้ปืนไม่เป็นแค่นั้นเลยไม่มีอะไรนอกจากนั้นนะครับ ถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่ แต่ถามว่า please ถ้าเราจะใช้ปืน ใช้ให้มันเป็นหน่อย กรุณานะครับ รู้จักการใช้ปืนของเราให้ดีกว่านี้ นี่มันไม่ใช่ปืนชักยิง ถ้าเราดูอ่ะพฤติกรรมเขาคือปั้งขึ้นลำปั้งขึ้นลำมันไม่ใช่ปั้งเฮ้ยปืนมีปัญหาแล้วตบขึ้นลำไม่ใช่เลย มันคือยิงขึ้นลำยิงขึ้นลำเพราะว่านึกว่านี่คือวิธีทำงานของปืน ไม่ใช่นะครับ ศึกษาวิธีการใช้ปืนของตัวเอง จะได้ไม่เป็นแบบคนนี้ครับ อันต่อไปนะครับ ออกมาเต้น ชื่อไม่แปลก ฮะ ฮะ โอ้ โอ้โห ภาษาอังกฤษคือ desk pop กระสุนลั่น เวลาเรากำลังทำอะไรกับปืนอยู่ เขาน่าจะพยายามจะถอดประกอบปืน ในการถอดประกอบปืน เราต้องลั่นไกในปืนกึ่งอัตโนมัติส่วนมาก อย่างเช่นปืนกล็อกนะครับ ลั่นไกทิ้งไปในที่ปลอดภัย แต่ก่อนอื่นที่เราต้องทำก่อนที่เราลั่นไกทิ้งคืออะไรรู้ไหมครับ เคลียร์ปืนทำไมเขาไม่เคลียร์ปืนกฎข้อที่หนึ่งของปืนต้องคำนึงนึกว่าปืนทุกกระบอกมีกระสุนตลอดเวลา ถ้าเกิดเขาทำตามนี้ปั๊บปัญหานี้มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะว่าอะไรเขาหลวมเกินไปกับปืนเขาอยู่กับปืนตลอดเวลานี่ดูเหมือนร้านปืนเขาอยู่กับปืนตลอดเวลาแล้วลืมว่าปืนบางอันอาจจะมีกระสุนอยู่ อย่าคิดเด็ดขาดเลยนะครับว่าปืนไม่มีกระสุนถ้างั้นของแบบนี้มันเกิดขึ้นได้เขากำลังจะถอดประกอบปืนปั๊บแล้วก็หลังจากนั้นปั้งปืนลั่นนะครับแล้วก็ที่ปัญหาคือมือเขาอยู่ข้างหน้าลำกล้องพอดีเลยอู้ น่าจะเข้ามาตรงนี้นะกระสุนปุ๊บเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกระสุนลั่นแบบนี้นี่มัน fail หนัก มากๆเลยนะครับ ทุกคนครับเวลาจะทำอะไรกับปืน ขอร้องขอร้องขอร้องนะครับ make sure ว่าปืนมันปลอดภัยจริงๆนะครับกฎข้อที่ 1 ย้ำไว้ในใจปืนทุกกระบอกมีกระสุนตลอดเวลา ถ้าเราคิดแบบนี้ accident แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย
ขอขอบคุณทุกคนที่มา join community เราระดับกัปตันนะครับ
อู Project RTM BB Gunster Hot Dog อิดแสงมุมี และ MCMXC
ไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่า General นะครับ ขอขอบคุณที่เป็นแรงบันดาลใจ และทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานมากขึ้นนะครับ ทุกคน you are the sheepdog.
อันที่ 3 นะครับ นั่นกระเป๋าเก็บปืนของคุณเหรอนะครับ ลองมาดูกันซิว่าอันนี้คืออะไร อู้ ขอดูอีกที แม่งเป็นโจรที่จะไปปล้นบ้านคนอื่น อย่างแรกที่อยากพูดคืออะไรรู้ป่ะสมน้ำหน้า ไม่ต้องโดนแบบนี้แหละแม่งโคตรโง่เลย ทั้งสองคนมีปืน คนที่ถือปืนอยู่ถือปืนแบบเละมากๆเลยนะครับ ถืออย่างเงี้ยแล้วก็แบบไปดูไม่ออกว่านิ้วอยู่ในไกหรือเปล่านะ แต่บอกได้เลยว่าคนที่ปืนอ่ะอยู่ในกระเป๋ากางเกงนะ นิ้วเขาน่าจะอยู่ในไก และสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะคือเวลาเขาถีบอ่ะบางทีมันต้องออกแรง ลองคิดสภาพมนุษย์เวลาเราออกแรงอ่ะเราจะแบบเฮ้อนะมีความเป็นไปได้ว่านิ้วเราจะเฮ้ออย่างนี้นะ ถ้าอย่างนั้นนิ้วเขาอยู่ในไกหรือว่านิ้วเขาอยู่แถวไกนะครับแล้วเวลาออกแรงเฮ้อแค่นี้ก็ลั่นใส่ขาตัวเองนะครับ ทุกคนหัวเราะเยาะได้เลย นี่คือโจรทำอะไรโง่ๆแบบนี้ ดีแล้วที่เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แค่โชคดีที่ปืนมันไม่ได้ไปลั่นใส่คนอื่น และลั่นใส่ขาตัวเอง คิดซะว่าถ้าเกิดวันนั้นนะเขาเข้าไปในบ้านหลังนั้นได้ โอ้โหแม่งมันจะแย่ขนาดไหนปืนสองคนมีความโหดร้ายขนาดนั้นไม่รู้จะฆ่าคนไปทำอะไรนะครับ อันนี้ถือว่าเจ้าของบ้านโชคดีมากๆที่โจรแม่งใช้ปืนไม่เป็น แล้วก็พลาดแบบนี้ อันต่อไปนะครับ มีอะไรติดอยู่หรือเปล่านะ
Oh my God.
What the fuck? Oh my god! คือแบบ ไม่คิดอะไรอยู่อ่ะ Oh shit ปัง เฮ้ย ยิงไม่ออก คลิกยิงไม่ออก อย่างแรกที่ทำคือไหนดูดิว่าทำไมกระสุนไม่ออก Oh my god ถ้าเกิดมันเป็น delayed primer ชนวนแตกแล้วนะ แต่มันแบบว่าก่อนมันจะลั่นเนี่ยอีกทีที่หลัง มันก็เกิดขึ้นได้ แล้วก็เอามาทำแบบนี้นี่มันแบบ so Fucking idiot อะคือมันพลาดมากๆ อย่าชี้ปืนไปใส่อะไรก็ได้ที่เราไม่ต้องการยิงนะครับ แล้วอันนี้คือแม่งชี้ใส่หัวตัวเองอะถ้าเกิดกระสุนยิงไม่ออก อย่างเช่น ตอนที่สอนยิงปืนนะครับ เจอลูกดินปืนน้อย ปักปักปู้มันเป็นเสียงอย่างเงี้ย ผมหยุดยิงทันทีเลย แล้วก็ผมถอดประกอบปืน แล้วก็หลังจากนั้นหยิบลำกล้องแล้วมาดูว่ามีกระสุนเหลืออยู่ไหม ดินปืนน้อยเกินไป กระสุนมันอาจจะไม่เดินทางออกจากลำกล้อง และลูกต่อไปมามันอาจจะระเบิดในลำกล้องก็ได้นะ ผมกลัว ผมไม่ได้อย่างนี้นะ ไม่ใช่ถอดปืนและเคลียร์แล้วก็เข้ามาดูนะ ไม่ใช่เลย ผมถอดประกอบปืนและมาดูอีกที เขาต้องทำอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่แบบนี้นี่มันแย่มาก หรือว่าอันนี้มันเป็นลูกโม่นะครับ อาจจะเป็นลูกโม่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลูกโม่ เราอาจจะถอดลูกออกมาเคลียร์ลูกก็หลังจากนั้นเอาอะไรทิ่มเข้าไปในลำกล้องดูว่ากระสุนออกไปหรือยัง หรือว่าปัญหามันคืออะไร มันไม่ใช่แบบนี้ อย่าทำแบบนี้นะครับ Dumb ways to die จริง ๆ เลย เห็นแล้วก็มันแบบเสียวมากๆนะครับ อย่าทำแบบนี้ please อย่าทำแบบนี้เด็ดขาดเลย มันเกิดขึ้นไวมากนะครับ ว่าเวลาผมอ่านหัวข้อนี้ที่ออมเขียนผมรู้แล้วว่า พูดถึงอะไรนะครับ ทุกคนลองมาดูกัน
One, two, three, za.
ปืนกึ่งอัตโนมัติที่เป็น full auto ใช่ไหม แล้วก็เขาเหนี่ยวไกทีเดียวแล้วมันบรัดเขารู้ไหมว่ามันจะเป็น full auto คืออย่างแรกทำไมไม่ต้องยิงมือเดียวด้วยวะเขารู้ไหมว่าเขาจะยิง full auto แล้วก็แรงถีบมันจะเยอะขนาดไหน ไม่ควรจะยิงสองมือ <laughs> recoil ไปจากไหนอะมือไม่ไปอย่างนั้นเลย ไม่ได้หักข้อไม่ได้เกร็งข้อไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ การที่เราจะยิงมือเดียวที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะโน้มตัวไปข้างหน้านะก็มืออยู่อย่างนี้เอียงองศานิดนึง ถ้าองศาเนี้ยเราจะใช้กล้ามเนื้ออันนี้ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เล็กกว่า ถ้าเกิดเราเบี่ยงนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่แบบ 90 องศานะประมาณ 45 องศา มันจะใช้กล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่า แล้วก็เราผลักลงไป แล้วก็มันจะควบคุม recoil ได้ ไม่ว่าจะยิง full auto มันจะควบคุมได้ดีกว่าคนนี้เยอะมากๆเลยนะ แต่อยู่แล้วปืนสั้นมือเดียว full auto มันเป็นอะไรที่ควบคุมยากอยู่แล้วนะครับ เขาควรจะจับปืนให้ดีกว่านี้นะครับ ถ้ามันมีคนอยู่นะแม่งโดนหมดเลย สิ่งที่ผมว่าตลกที่สุดคือ reaction ตอนท้ายเขาดูนะ คือแบบมันคือ แล้วมันคือเขามาดูปืนแบบมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดขึ้นแล้วมากจนสมองเขารับไม่ทันว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ ผมว่านะถ้าเกิดปืนนี้มีกระสุนมากกว่านั้นเขาก็กดจนแมกกาซีนหมดอะโอเคและวันนี้นะครับเรามีวิดีโอแถมให้ด้วยนะครับ หรือว่านี่คือการ reload ที่แท้จริงมาดูว่ามันจะปั่นขนาดไหนบ้างนะครับ โชว์รวย เดี๋ยวก่อนไม่เข้าใจอ่ะ ออม ทำไมสไลด์มันล็อกกลับได้ยังไงถ้าเกิดกระสุนมันไม่หมดเขาทำยังไงเพื่อนๆรู้ไหมถ้าให้ผมเดานะ มือลองอ่ะเขาอยู่ใกล้ๆตัวล็อกสไลด์ใช่ไหมแล้วยิงไปนัด 1 นัด 2 นัด 3 ช่วงที่เขายิงนัด3อ่ะเขาผลักตัวล็อกสไลด์ขึ้นกับมือซ้ายของเขาผลักขึ้น และหลังจากนั้นมันล็อกใช่ไหมมันล็อกเสร็จปั๊บดึง magazine ออก โยนปืนทิ้ง หยิบปืนใหม่ ใส่เข้ามาขึ้นนำแล้วก็ยิงต่อนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ โอเค ก็ถ้าเกิดรวยจริงนะครับ ไม่ต้อง reload แบบเปลี่ยน magazine reload แบบเปลี่ยนปืน ก็เป็น option ที่ดีเหมือนกัน ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะมากๆ แล้วก็มีปืนหลายกระบอกนะครับ ทิ้งมันไปเลยกี่อันก็ได้นะ นี่ก็คือ Fail EP 12 เพื่อนๆชอบไหมครับ มี fail อะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ react ผมรู้สึกว่า gun fail ในโลกนี้มันเยอะมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ไอ้บ้าปืน react กับอันไหนนะครับผมทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง หรือว่าส่งมาทางโซเชียลมีเดียของเรา ถ้าอยากสนับสนุน Team Tango นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Coyote Plate Carrier Fort Cap Fort Polo ผลิตภัณฑ์อื่นๆ หรือว่าอยากมาเรียนกับ Team Tango Social Media Link จะอยู่ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดอยากมา join community ของเราบน YouTube สามารถ join ได้เลยนะครับ ทุกคนขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้า We are the Sheepdog. Peace.